มาถึงเรื่องของ สภาพัฒน์ ซึ่งพูดไว้ชัดเจนครับว่าอีก3ปีข้างหน้าจะมีคนไทยยากจนมากขึ้นกว่าเดิมนะ เรื่องนี้คุณทศพรสิริสัมพันธ์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแต่ภาษาทั่วไปก็เรียกว่าสภาพัฒน์สั้นๆนะครับหรือว่าสสช.ก็แล้วแต่จะเรียกกันเนี่ยนะฮะก็พูดถึงความคืบหน้าของเม็ดเงินที่ตั้งกู้กันเอาไว้แล้วกู้ไปได้เท่าไหร่ซึ่งมันเป็นประเด็นตรงที่ว่ามันกู้มาผ่านน้อยมากนะครับผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่า1ล้านล้านบาทที่เป็นกฎหมายออกมาและในที่สุดก็แบ่งออกมาเป็นก้อนที่เรียกว่า5แสนล้านและ5แสนล้านตอนนี้ก็มีตั้งกู้ไป4แสนล้านถูกไหมครับ4แสนล้านบาทและหลายคนก็ตั้งตัวเลขกันแล้วแล้วก็คิดสถิติออกมาเทียบกับเวลาปรากฏว่าโอ้โหเพิ่งได้แค่4แสนล้านเองทำไมมันน้อยอย่างนี้แล้วมันช้าอย่างนี้นี่นะครับปรากฏว่าทางเลขาธิการสภาพัฒน์แกก็บอกอย่างนี้ครับว่าคือมันมีคณะกรรมการกลั่นกรองการจ่ายเงินกู้ที่มีการประชุมทุกสัปดาห์อยู่แล้วเขาบอกแบ่งเป็น4ระยะเลยนะครับเนี่ยระยะที่1คือได้รับการอนุมัติไปแล้ว 92,000 ล้านบาท ไม่ถึงแสนล้านเลยครับท่านผู้ชมครับอนุมัติแล้ว 92,000 ล้านอยู่ในขั้นตอนการเบิกจ่ายนะครับส่วนเม็ดเงินที่เหลือจะออกในไตรมาส 4 63 และไตรมาส 1-2 ปี 64 โอ้โหไปออกตรงตอนต้นปีหน้าด้วยนะฮะซึ่งจะออกมาเป็นระยะระยะนะครับนี่คือบอกให้รู้ว่าเงินกู้ฉุกเฉินที่ตั้งเอาไว้1ล้านล้านเนี่ย มันปล่อยออกมาได้เท่าไหร่แล้วมันมีระยะเวลาที่ต้องรอกันอีกเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากการประชุมงานสัมมนาวิชาการอันนี้น่าสนใจตรงนี้ครับคุณทศพรบอกอย่างนี้ครับว่า ถ้าผมพูดตัวเลขนี้ไปไม่รู้ท่านผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่อถ้าผมเห็นตัวเลขนี้ผมก็โอ้โหตาค้างเหมือนกัน เลขาธิการสภาพัฒน์บอกว่าการพัฒนาประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะถ้าไปดูตัวเลขที่บรรดานักเศรษฐศาสตร์เขาบอกว่าประเทศนั้นประเทศนี้จะโตอย่างนั้นจะสุดอย่างนี้เนี่ยก็คืออะไรครับอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือ GDP สั้นๆนะฮะเขาบอกว่า GDP ของประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปี 40 นะก็คือตอนช่วงเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งใช่ไหมฮะจนถึง 63 นั่นคืออะไร 23 ปีผ่านมาครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่า GDP ประเทศไทยโตเฉลี่ย 3% ฮะ 23 ปีเศรษฐกิจไทยตั้งแต่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งจนถึงนาทีนี้เจอวิกฤตโควิดเดินทางมา 23 ปีไทยเราเฉลี่ยโตแค่ 3% ครับนะฮะโตแค่ 3% เท่านั้น ถามว่าอะไรทำไมจึงกดดันขนาดนี้ทำให้การโตเฉลี่ยของเศรษฐกิจไทยใน 23 ปีมีแค่ 3% นะฮะเหตุผลก็คืองี้ครับทางด้านเลขาธิการสภาพัฒน์ก็บอกว่าก็เริ่มจากหลายอย่างนะครับเช่นสงครามการค้าทางด้านของการใช้ภาษีตอบโต้กันระหว่างสหรัฐกับจีนในช่วงที่ผ่านมานะครับปัจจัยที่2ที่เลขาธิการสภาพัฒน์บอกก็คือการเกิดขึ้นของเศรษฐกิจยุค digital economy ที่เราได้ยินคำว่าอะไรครับ disruption ใช่ไหมฮะเขาบอกเมื่อเกิด disruption ขึ้นมานะครับจนกระทั่งมาถึงลูกตัวสุดท้ายก็คือวิกฤตการณ์ของโรคระบาดโควิด -19 นะครับซึ่งขณะนี้ก็มาถึง 9 เดือนกว่าๆแล้วเนี่ยก็เลยทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจชะลอตัวลง และสภาพัฒน์เขาก็คิดตัวเลขเอาไว้แล้วนะครับในช่วงตอนที่เขาแถลงเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่2เนี่ยบอกว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะติดลบ 7.3 ถึงลบ 8% นะครับซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ปรับใหม่ด้วยนะเนื่องจากว่า ประเทศไทยพึ่งพารายได้จากเม็ดเงินต่างประเทศกันทั้งนั้นโดยเฉพาะขาทั้งส่งออกและขาของการท่องเที่ยวรวม2 sector ใหญ่ขึ้นนี้เข้าไปก็ไม่ต่ำกว่า 80% ของ GDP ประเทศไทยแล้วนะครับ สิ่งที่ก็มองต่อไปอย่างนี้ครับก็คือว่า เรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขันก็ปรากฏว่าของเรานั้นก็ไม่ได้ขยับอะไรเลยนะยังย้ำอยู่กับที่หรือดีไม่ดีก็จะลงซะด้วยซ้ำไปเนี่ยนะครับซึ่งนั่นก็คือว่าเป็น ในขณะเดียวกันของการเกิดภาวะโควิดเนี่ยขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยจริงๆเขาวัดกันระยะไกลพอสมควรนะครับแต่เจ้าโควิดเนี่ยมันก็จะบั่นทอนความสามารถในการแข่งขันแต่ละประเทศระยะไกลเหมือนกันเชื่อว่าการจัดขีดความสามารถในการแข่งขันโดยเฉพาะในปีต่อไปคือ 2021 มันจะสะท้อนความเป็นจริงของอันดับต่างๆจะส่งแล้วก็สุดมันจะเป็นอย่างนี้มันจะไม่มีทางขึ้นส่วนใครที่ขึ้นอยู่แล้วอันดับหนึ่งมันก็จะทรงตัวอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมนะครับการชะลอตัวของเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกไปเห็นไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอัตราการว่างงานซึ่งเลขาธิการสภาพัฒน์บอกเลยนะครับว่าเนี่ย ตั้งแต่เกิดโควิดมาเนี่ยนะครับ ก็คือประมาณ 8-9 เดือนเต็มๆสำหรับประเทศไทยเนี่ยมีผู้ว่างงานเพิ่มขึ้นมาถึง 2% ถามว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ 750,000 คนครับที่ตอนนี้ตกงานนี่มาจากเลขาธิการสภาพัฒน์พูดเองเลยนะครับ ตรงนี้น่าสนใจ สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP ของประเทศไทยเดิม 40% ก่อนเกิดโควิดนะฮะแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าหนี้สาธารณะกระโดดอย่างก้าวกระโดดพุ่งขึ้นไปเพราะว่ารัฐบาลกู้เงินมาใช้ในระบบเศรษฐกิจซึ่งแน่นอนครับส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของการกู้มาเพื่อฟื้นฟูเยียวยาเต็มความกำลังสามารถในแต่ละ segment ซึ่งต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่ในขณะนี้ ส่วนสถานการณ์ความยากจนในประเทศไทยนี่นะจึงเป็นประเด็นที่มาของคำถามที่ผมตั้งตอนต้นรายการเลขาธิการสภาพัฒน์พูดถึงประเด็นความยากจนในประเทศไทยนะฮะเขาบอกว่าคือมันถึงมันจะดูดีขึ้นในช่วงปี 50 ถึง 61 นะครับแต่จำนวนคนยากจนในปี 60 ถึง 63 มันก็คือเนี่ยก่อนจะเกิดโควิดประมาณ 2-3 ปีเนี่ยมีสัดส่วนกลับเพิ่มสูงขึ้น เลขาธิการสภาพัฒน์พูดครับซึ่งถือเป็นการส่งสัญญาณว่าจำนวนคนจนเพิ่มขึ้นมาในช่วง 3 ปีหลัง และมีแนวโน้มว่าตรงนี้อาจจะเพิ่มต่อไปด้วยเหตุผลก็เพราะว่าหนี้สินครัวเรือน 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 50 ถึง 63 เนี่ย จำนวนสะสมของหนี้สินต่อ GDP เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะฮะจนปัจจุบันตอนนี้ 80% ต่อ GDP แล้วครับสำหรับหนี้สินต่อ GDP ของหนี้ครัวเรือนนะฮะ แต่ข้อมูลตัวเลขหนี้ครัวเรือนจากพฤติกรรมของคนไทยพบว่า ก็จริง 80% ของหนี้ครัวเรือน against หรือว่าคิดต่อ GDP แต่พบว่าไอ้ไส้ในของ 80% ที่เป็นหนี้ครัวเรือนเนี่ยนะ 20% เป็นการใช้สินเชื่อส่วนบุคคลในการทำธุรกิจ เลขาธิการสภาพัฒน์บอกว่ามันเป็นหนี้ที่ทำให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจเพราะกู้มาเพื่อไปทำการค้านะครับส่วนสถานการณ์ความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยนะฮะเลขาธิการสภาพัฒน์บอกว่า เมื่อดูในส่วนของผู้มีรายได้มากที่สุด ก็คนรวยเนี่ยฮะแตกต่างจากผู้ที่มีรายได้น้อยสุดหรือคนจน กว่า 20 เท่าโอ้โห ครับและปรากฏว่ามีกลุ่มชนคนชั้นกลางอยู่ประมาณ 35% นะครับมันก็สะท้อนโมเดลของประเทศไทยคือรวยกระจุกจนกระจายคำพูดนี้ดูจะคลาสสิกจริงๆนะครับส่วนเรื่องความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษาในประเทศไทยนะครับเลขาธิการสภาพัฒน์บอกว่า พบว่ามีคนรวยมีโอกาสเรียนต่อในระดับปริญญาตรีสูงถึง 65.6% สูงกว่าคนจนที่มีเพียงแค่ 3.8% ที่ได้เรียนต่อปริญญาตรีท่านผู้ชมครับตัวเลขนี้สุดๆแล้วนะครับ เลขาธิการสภาพัฒน์บอกว่าคนรวยมีโอกาสเรียนต่อระดับปริญญาตรีสูงถึง 65% แต่ถ้าเป็นคนยากจนมีสิทธิ์เรียนต่อปริญญาตรีเพียงแค่ 3.8% โอ้โห เหนื่อยแล้วฮะเนี่ยและยังพบว่าคนในเขตเมืองนะครับเช่นพื้นที่กรุงเทพเนี่ยมีการเข้าถึงระบบการศึกษาได้สูงกว่าชนบทหรือนอกกรุงเทพมาก คิดเป็นช่องว่างที่ห่างกันระหว่างคนที่เข้าถึงระบบการศึกษาในเมืองใหญ่เช่นกรุงเทพกับต่างจังหวัดห่างกันถึง 17.3 เท่า โอ้ นี่ก็สุดอีกแล้วนะครับนะฮะ เยอะมากๆเลยครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนี่คือการยืนยันสถานะทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยจากปากของเลขาธิการสภาพัฒน์ได้ชัดเจนแล้วนะครับว่ายิ่งโควิดยิ่งช่วงที่ผ่านมาทำให้เกิดสภาวะแบบไหนอย่างไรที่เพิ่มขึ้นแรงอย่างมากๆโอ้ น่าเอาใจช่วยกันทุกฝ่ายแล้วนะครับในนาทีนี้นะครับ